ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สิงหากันยา
ใช่
ก้องซดพชร์มู
ถ้าแนะนำแนะนำให้ทำสิงหาจะดีที่สุด
เอ๊ะตอนนี้พชร์ก้องก้องไม่ได้ซด
เอา เอาอาจารย์สวัสดีค่ะนี่
ก้องไม่ได้ซดแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับอาจารย์ฝนค่ะอาจารย์ฝนน่ะพรหมยานสายฝนพรหมญาณอาจารย์สวัสดีค่ะ
สายฝนค่ะใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดี
กำลัง
ราย
ค่ะ
ดูอยู
รายราย่การครับก้องซดพชร์มูตอนนี้ก้องไม่ได้ซดแล้วนะก้องมัวแต่มูตั้งแต่
มูอยู่
เริ่มรายการก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วไม่จบสักที
ไม่ ถามอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับอยากจะทำงานก้องซดพชร์มูแฟร์
รายการนะแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นไงเออแฟร์ขายแบบอาหารแล้วก็มีในส่วนของหมอดูมูเตลูไปหมดเลยอาจารย์ไปด้วยกันไหมถ้าจะจัด
อืม
ได้เลยค่ะ
งาน
ได้
จะ
เออ
เลยค่ะ
ไปอยู่ประจำเลยนะ
เออ
ได้เลย
อ่
อ่
ค่ะ
าจะไปอยู่ที่งานนั้นก็เต็มที่เลย
านะคะ แล้วหมอดูว่าไงอ่ะ
บอกตัวว่าทำให้เฮงรวย
อ้าวนั้นผู้ชมใครที่มีสินค้าจะขายเตรียมไว้เลยนะเตรียม
อ่ะ
ค่ะ
จองเดี๋ยวเราจะเปิดบูธแล้วจองเลย
ก่อนที่เราจะเจออาจารย์ฝนพรหมญาณสายฝนพรหมญาณพี่พศดื่มกาแฟฟินดี้ก่อนเลย
อืม อ่า
อ่ะเดี๋ยวจมผสมน้ำให้
แล้วตัวเองไม่ทำอะไรเลยนะ
<laughs> อ่ะเปิดมาเปิดมาเดี๋ยวลองน้ำร้อนลองน้ำร้อน
พูดไปพูดมาพี่พศดื่มตัวเองก็ดื่มได้นะ
อืม
ใครที่จะไปก้องซดพชร์มูแล้วขายสินค้าก็เตรียมเลยเพราะว่ารายแฟร์งานนี้จะไม่เหมือนใครเลยคือเราสองคนจะยืนพูดขายของกันทั้งวัน
เออโอ้โห
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้โห อาจารย์ทานกาแฟไหม
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
มามา เป็นกาแฟสามสิบสอง in one นะอาจารย์สายฝน
ได้เลยค่ะ
หอมมาก อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะ
<laughs>
เป็นคนไม่ตอแหลอยู่แล้วหอมก็บอกว่าหอม
เออใช่พี่พศเป็นคนตรงๆไม่ตอแหลจริงๆนะคะอันนี้การัน่ตีพี่พศเลยค่ะ
โอ้ย ใช อืม อืมรสชาติ
อ่าพี่พศ
ใช้ได้เลยอ่ะ
ใช้ได้ไหมเขาบอกอย่างนี้ไปเป็นกาแฟกาแฟสามสิบสอง in one นะคะถ้าเป็นแบบใครที่ชอบกินกาแฟเพื่อสุขภาพก็ต้องอันนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเพื่อใส่ใจตั่วเองเป็นกาแฟที่ศูนย์คอเลสเตอรอล
ใช อืม
ไม่มีน้ำตาลเพราะว่าใช้น้ำตาลสกัดนะคะใช้หญ้าหวานแล้วก็ซูคราโลสค่ะพี่พศขา
จ้าหวาน อ่าแล้วจะบอกให้เลยว่าอันนี้เราไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆนะ
อร่อยรสชาติอร่อยกลมกล่อมค่ะ
ร้อยหกสิบกาแฟแก้วละร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบสองร้อย
ไม่ต้องไปซื้อ
เรามาตรงนี้เลยซื้อตรงนี้ ซื้อตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อตรงโน้น
เออ
สามสิบสอง in one นะครับกาแฟฟินเด้
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ
อาจารย์หอมไหม
หอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ
อาจารย์หอมสิเขาอาบน้ำมาแล้ว
ดี ไม่ใช่ถึงกาแฟหอมไหม
อืมกาแฟหอม
ดีจริงๆหอมมากๆค่ะ ดิฉัน
รสชาติกลมกล่อมมากท่านผู้ชม
ดิฉันบอกคุณผู้ชมเลยดีมาก
อ่าขึ้นขึ้นแล้วยังอ๋อไม่ได้ขึ้นนะ
ขึ้นแล้วเมื่อกี้ขึ้นแล้ว
อ๋อนั่นแหละ
อ่ะขึ้นมาอีกที คิว อาร์โค้ดค่ะขึ้นเอกขึ้นอีกที
อืมนะ
สองกล่องเลยว่าสองกล่องเท่าไหร่
สองกล่องแค่ประมาณเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ แกมองไม่เห็นแกแว่นแกไม่สายตาเจ็ดร้อยห้าสิบจากปกติพันสามกว่าเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองแล้ววันนี้ซื้อตอนนี้นะคะแถมฟรีสองซอง
อืม ใช่นะครับโทรศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่สามศูนย์สามศูนย์หรือ
เนาะ
ไลน์ แอด ช็อปอะไรเนี่ยมาเนี่ย
ช็อปมาเนีย
อ่านะครับอ่ะอร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกเพราะว่าทานไปแล้วเป็นใครที่ชอบกาแฟเนี่ยไม่ผิดหวังไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆ ราคาดีราคาดีรสชาติดีต้องกาแฟฟินดี้เท่านั้น
จริง อย่าไปซื้อยี่ห้ออื่นนะยี่ห้ออื่นกด
อืมนะ
เอามา
อาจารย์ลองดูซิว่ากาแฟขายดีเยอะไหมวันนี้อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ถามเรื่องงาน อาจารย์อาจารย์สายฝนพรหมญาณเนี่ยเป็นคนเก่งเรื่องเกี่ยวกับการดูไพ่
อืม
ค่ะ
ไพ่พรหมญาณซึ่งเป็นอาจารย์มีคนเดียวเองใช่ไหมที่ส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ตัวเด่นๆเลย
เอ่อ ก็จริงๆสิทธิ์ของอาจารย์พรหมยานก็มีค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แต่สายฝนพรหมยานมีแค่ชื่อนี้ชื่อเดียวใช่ค่ะ
อ่า
อืม
ต้องดูอันนี้เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าแกดูเรื่องเมื่อกี้ดูให้พจน์กับกล้องแล้วสองคน
ใช่ เปิดฉากมาก็มูเลยวันนี้
อ่ะอาจารย์ถามนิดนึงพี่พจน์กับกล้องอยากไปอินเดีย อยากไปอินเดียอยากไปไหว้พระพิฆเนศไปไหว้องค์ไหนที่ทำให้เราเนี่ยร่ำรวยที่สุดที่อินเดีย
อันนี้ทดลองมาด้วยตัวเอง ครั้งที่แล้วที่ฝนเคยมากับ เอ่อ รายการใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันเนี้ย
มองกล้องสีแดง
อืม
ฝนน่ะ ไปอินเดียทุกเดือนเลยค่ะ แล้วสถานที่ที่ฝนไปแล้วฝนรู้สึกว่าฝนได้ทรัพย์ได้เงินแล้วได้ชื่อเสียงได้การประสบความสำเร็จเลย
อืม
จะมีสององค์ก็คือเป็นพระพิฆเนศที่วัดดักดุเศษแล้วก็องค์พ่อสิทธิวินายกะค่ะ
สีแดง
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ที่ไหนนะ
อันนี้จะเป็นองค์ดักดุเศษค่ะ
อินเดีย
ที่ดาราผู้มีชื่อเสียง
เมืองไหนอะ
ต่างประเทศเนี่ยเขาจะไปขอเกี่ยวกับเรื่อง
เมืองไหน
อันนี้อันนี้ที่ดูไบป่ะไม่ใช่ดูไบ
ของชื่อเสียงเงินทองกัน ที่ปูเน่ค่ะเมือง
ดูไบจะเป็น
ปูน
ปูเน่
องค์สีแดงๆองค์เล็กๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ปูเน่
ปูเน่ค่ะ ปูเน่ ก็คือจะอยู่ในโซนเดียวกัน
โอ้
ใช่แต่ตอนที่พดไปอ่ะพระพิฆเนศเนี่ยไม่ได้เป็นรูปอย่างนี้นะเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นหินสีแดง
อ่ะ เหมือนหินเหมือนหิน
ถ้าหินสีแดงก็จะเป็นองค์สิทธิวินายกะค่ะ
คล้ายๆช้าง คนเข้าแถว
อืม
เยอะมาก
ไหว้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
อาจารย์สายฝนและอันเนี้ยไปไหว้เนี่ยต้องไปไหว้ช่วงตอนไหนถึงจะเฮง
จริงๆเขาจะมีใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยองค์สีแดง
เขาจะมีเทศกาลองค์พระพิฆเนศจตุรถีนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยา
ใช่
ที่เขาจะเอาพระพิฆเนศเนี่ยไปลอยน้ำเพื่อเป็นการส่งท่านสู่สวงสวรรค์
อืม
แต่เดี๋ยวในสิงหาเนี่ยฝนจะมีจัดทริปไปด้วย
พี่ก้องเขาไม่ให้เข้าใกล้นะเขาให้สมมติว่าอยู่ไกลๆเนี่ยเขา
ใช่
โอ้
ห้ามคนเข้าไปใกล้ๆไหว้อะไรพวงมาลัยพวงอะไรไม่ได้ก็ต้องเอาวางกันรอบๆแล้วก็ถ้าจะขออะไรก็กระซิบหูหนู
ใช่แต่
หรอ
ใช่
ของทริปฝนสามารถเข้าไปใกล้ได้ที่สุดค่ะ วีไอ
อ๋อเหรอ
พีใช
อืม
แล้วอาจารย์จัดทริปทีเมื่อไหร่คะ
่ สิงหาค่ะ
อ๋อมันไปกับอาจารย์เลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์พาไปกี่องค์พาไปที่องค์นี้
เอ่อ จะไปทั้งหมด ห้า ที่ค่ะ ที่เป็นที่ไฮไลท์เลยใน
ที่ไหนบ้างอาจารย์มีที่
ปูเน่แล้วก็มุมไบค่ะ
มุมไบ
โอ
ใช้
มุม่ ไบนี่เมืองหลวง
เมื่อกี้เป็นปูเน่ไปไหว้ที่ปูเน่คือไหว้พระพิฆเนศองค์นั้นก่อน
ใช่ค่ะ ดักดูเศษก่อน
แล้วเจก่อนแล้วไปต่ออะไร
เราจะทำพิธีดักชานค่ะ ดักชานจะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการกราบไหว้บวงสรวงขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อขอทรัพย์ขอความสำเร็จ
แล้ว แล้วที่พระพิฆเนศไปลอยน้ำล่ะองค์ใหญ่
อันนั้นจะเป็นเทศกาลงานจตุรถี
พิธี อีก
ๆแล้วเขา
ค่ะ
ทีหนึ่ง
ปล่อยลอยน้ำไปเลยทะเล
ใช่
เมืองไทย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็มี
เออ
แต่ไม่ใช่อะไรองค์อะไร
ไม่ลอยแล้วแล้วท่านจะไปไหนท่านก็วนอยู่นั่นเหรอ
อะไร เหลือหนึ่งนาทีละ
เหรอ
อะไรวะ
อืม
คุยเพลิน
โอ้โหอ่ะงั้นช่วงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วงสองมาคุยช่วงสามมาคุยกันต่ออาจารย์ต่อว่าเราไปไหว้แข่งกันต่อนะพี่พศนะ
อืม
ได้
อ่า
อ่ะช่วงสองไปไหนครับพี่พศ
ค่ะ
ช่วงสองเราไปเอ่อไปนี่เลยไปเลอขาหมูเครื่อง เลอขาหมูทรงเครื่อง
อ่านไม่เห็นเหมือนกัน
หรือว่าเลอขาไปประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะไปไปไปดูไปกิน
เลิก เลิกเลยไหม
เลออ๋อเลอแบบนี้เออเลอข้าวขาหมูทรงเครื่อง อ่ะ
ใช่เหรอ
เบรกสักครู่ขอทานกาแฟฟินดี้ก่อน
และช่วงสามมาเจออาจารย์ต่อค่ะ ก้องซด
พชร์มู
อ่าช่วงนี้ใครยังอยู่กับอาจารย์สายฝนพรหมญาณอยู่
เดี๋ยว
พี่พจน์อานนท์ทำอะไรเนี่ย
จะถามว่า รุ่นพี่ที่ร่วมงานอยู่เนี่ยอยู่ด้วยเนี่ย ดีไหม
รุ่นพี่ชื่อพี่ก้องหรือเปล่าคะ
รุ่นพี่คือใคร
ก้องปิยะสเวตสเวต
รุ่นน้องรุ่นพี่ที่ไหนรุ่นน้อง
อ่ะรุ่นน้องก็ได้แต่หน้าไปแล้วอ่ะ
นะ
อยู่กันได้แบบเรื่อยๆยาวๆค่ะเกื้อกูลกันไปค่ะ
เออ
ขอบ
รุ่น
ใช่
ขอบคุณมาก
อยู่กันได้แบบความสุข
รุ่นน้อง
อุ้ยตายแล้วเกือบเกือบไม่ได้อยู่รายการต่อละ
รุ่นพี่ เมื่อกี้ถามอาจารย์หน่อย
ขอบคุณครูอาจารย์
ดูอะไรก็ไม่รู้ดูหน้าเสี่ยงมากหน้าสุดหน้าขวาน
อืมเราขึ้นเบอร์อาจารย์กันไหมเผื่อใครสนใจอยากดู
ขึ้นเบอร์อาจารย์ก่อนกับ Facebook คืออย่างนี้เบอร์นี้นะคะโทรไปปรึกษาอาจารย์ได้เลยหรือว่าจะโทรปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรก็ได้โทรไปก่อนได้เลยไม่มีเสียค่าใช้จ่าย
อืมใช่
ใช่ค่ะ
โทรได้เลย Facebook ไปเลย
ไปเข้าเฟซบุ๊ก เลยสายฝนพรหมญาณแล้วก็ อะไรนะอ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษ
อาจารย์
เอ่อ
อ่ะ
สายฝน
Facebook HoroSociety ค่ะใช่
โฮโรเซซี่
อืม
อาจารย์ฝนก็เปิดเป็นทัวร์เมื่อกี้เขาไหว้พระพิฆเนศองค์แรกที่ไปไหว้ได้เงินได้ทอง
อืม ทัวร์อินเดีย
ใช่ค่ะ
เอ่อองค์ที่สองคือสีแดง
ใช่ค่ะ เอ่อใช่ค่ะเราจะพาไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจะมีทั้งหมดเนี่ยแปดองค์ที่ เอ่อที่เมืองปูเน่นะคะแต่ด้วยด้วยเวลาก็คือแล้วแต่ว่าหลายท่านอาจจะมีเวลาสั้นๆเราก็จะพาไปที่ที่เป็นที่ไฮไลท์แล้วก็ปิดจบที่สุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่หันงวงทางด้านขวาหมายถึงความสำเร็จแบบฉับพลันซึ่งเป็นองค์ประธานของพระพิฆเนศ
อืม อืมอืม ฮะ อ๋อ
ทั่วโลกเลยค่ะ
เนี่ยอาจารย์ไปมา
อันนี้คือรับ
อันนี้อันนี้จะเป็นที่อินเดียใต้ค่ะเป็นอองค์พ่อบาราจี
แล้ว
โอ้พ่อเราจีก็ได้เงินทองนั่นเลยอ่ะ
ใช่ มาค่ะใช่อันนี้คือกลุ่มทัวร์ที่พากันไป
โอ้พ่อเราจีนี่คือเงินทองฉับ เงินทองฉับพลันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือของอาจารย์ไปกี่วันคะเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าถ้าล่าสุดที่ไปสิงหาเนี่ยห้าวันค่ะ
ถ้าทริปที่จัดเนี่ยสิงหา ห้าวันกี่กี่บาทประมาณ
ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห นอนโรงแรมดีกินอาหารดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปไหว้กับอาจารย์สายสมพรหมญาณเลยติดต่อเบอร์อะไรอาจารย์
ใช่ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สี่ หก ห้า ห้า เก้า ค่ะหรือจะเข้าไปที่เพจสายฝนพรหมญาณหรือว่า
ไอ้ย้ำย้ำย้ำ
HoroSociety ก็ได้ค่ะ
อ่ะเบอร์อีกทีเบอร์อีกทีเบอร์อีกที
ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สี่ หก ห้า ห้า เก้า ค่ะ
พี่พศไปไหม
ถ่ายหนังนะสิแต่อยากไปไหว้แต่ที่บ้านเราก็มีพระพิฆเนศแบบองค์เบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไม่แต่อันนี้นี่ไป
ไม่เหมือนกันพี่ว่า
ทำไมต้องไหว้ที่ทำไมต้องไหว้ที่อินเดียอาจารย์
เหรอ
ฝนว่าอินเดียถ้าเราเปรียบอะเหมือนดินแดนเขายังเป็นดินแดนบริสุทธิ์อะค่ะคนอินเดียเขาจะไม่มีรูปปั้นรูปหล่อที่บ้านเลยเพราะเขารู้สึกว่าที่นั่นอะมันเป็นเหมือนท่อพลังงานที่ใหญ่
อืม อ๋อ
ใช่ เป็นแหล่งขุมทรัพย์พลังงานที่ใหญ่ค่ะ
คือในชีวิตในครั้งหนึ่งควรจะไปไหว้
ใช่ สักครั้งหนึ่ง
ลำบากไหมอาจารย์
ถ้าถามฝนน่ะ ฝนต้องใช้คำว่าอินเดียคือเมืองยาตรา ฉะนั้นมันอาจจะต้องฝึกความเพียร ความอดทน
ใช่
อืม
มันไม่เหมือนมันมันเดินทางมันไม่ได้เหมือนบ้านเรา
การกินการอยู่มันไม่อุดมสมบูรณ์มาก ใช่ มันต้องใช้ระยะเวลาแต่ confirm ว่าเวลากลับมา อย่างตัวฝนเลย
อิ่มสุขอิ่มบุญ
ฝนได้จาก มาก ๆค่ะ ฝนได้
อืม
อิ่มเงินไหม
จริง ๆ อิ่มเงินด้วยค่ะ
คุ้ม
ใช่
คือคุ้มอ่ะได้รับกี่คนอาจารย์
เอ่อ รอบนี้จะไปกันทั้งหมดประมาณ
รับจำนวนจำกัดใช่ไหม
ยี่สิบห้า ท่านค่ะ ใกล้จะเต็มแล้วนะคะถ้าเกิดจะไปต้องรีบ
คนไปอ่ะคุ้มเพราะได้สิ่งดีๆกลับมาไปกับอาจารย์ฝนเขาจะแนะนำไงทำอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยดูดิ
คนอย่างนี้ถ้าไปเองมันไปทำไม่ถูก
โอ้
ไปไม่ถูก
แล้วแล้วของอาจารย์บอกอาจารย์ไม่เข้าใกล้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าไกด์เนี่ยเราจะไปกับเพจหลงรักอินเดียนะคะ ซึ่ง เอ่อ ตัวไกด์เองเนี่ยเขาก็ทานเจ แล้วก็ปฏิบัติบูชานะคะคนนี้เก่งมากชื่อ
อืมอืม
รวมรวมโรงแรมรวมอาหารด้วยป่ะหรือไม่รวม
พี่เก๋ ใช่ค่ะรวมทุกอย่างแล้วค่ะในราคานี้ครบเซตหมดแล้ว
รวม อืม ใช่ลองโทรไปปรึกษาดูนะครับ ไปอินเดียเคยไปมาแล้วก็รู้สึกสบายใจ
แต่ตอนพี่พจน์ไปเพื่อเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
เข้าใกล้ไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าเขาห้ามเข้าใกล้
ตอนพี่พจน์ไปใช่ไหม
ใช
แล้วตอ่นนี้อาจารย์ไปเข้าใกล้ได้
อันเนี้ยเขาจะเหมือนไกด์อะค่ะ เขาจะมี land ที่อินเดีย เขาก็สามารถที่จะติดต่อแล้วเข้าช่องพิเศษได้เลย ไม่ต้องรอ
โอ
อืม
ถ้าป้กติจะรออยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
นี
แล้วก็ไม่ได้
่
อืม
มีพิธีพิเศษอะไรด้วย
อันนี้คืออาจารย์
ใช่
อาจารย์ในพิธีให้เลย
ใช่ค่ะ ทาง ทางไกด์เนี่ยเขาก็จะจัดให้เลย
นำสวดนำเสิร์ช
ถูกต้องค่ะ เขาจะมีพราหมณ์ทำพิธีให้เราเลย
อืมถามเยอะๆนี่จะไปเหรอ
อยากไปไงคือรู้สึกอยากไปไหว้องค์องค์พ่อบารจีด้วยเพราะองค์พ่อบารจีเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน
เหรอ อืม
องค์พ่อบาราจีจะอยู่ที่อินเดียใต้ค่ะ
ทอง
ไปแล้ว
แต่ไม่ได้ไปทริปนี้
ใช่ค่ะ อินอินเดียใต้จะเป็นอีก
คนละทริป
อีกทริป
อีกที่
อีกทริป
หนึ่ง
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 ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
คือ
ฝนไปแทบทุกเดือนเลย
ใครสนใจไปกับอาจารย์สายฝนก็โทรเข้าไปเลย
หนูหนูสงสัยที่บอกพระพิฆเนศหันงวงทางด้านขวาคือยังไงเหรอคะ
หัน หันงวงทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นองค์ประธานของพระพิฆเนศทุกๆพระองค์ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราสังเกตอะค่ะ พระพิฆเนศโดยทั่วไปจะหันงวงทางซ้าย การหันงวงทางขวาจะเป็นเหมือนการประทานพรสำเร็จแบบฉับพลันค่ะ
อืม
อื
อ๋
ใช
ม
่
อ
นะ
บ้านพี่พจน์หันงวงทางไหน
ไม่ได้สังเกตอ่ะ
องค์ใหญ่มากเลยอ่ะไม่พ้นอ่ะ
<laughs>
ไม่ไม่ได้สังเกต
อ๋อหรือถ้าเกิดหันขวานี่คือฉับพลันเลยเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ
คือขอฉับพลันไม่เวลาขออาจารย์หนูถามหน่อยอยากรู้เวลาเราขอเวลากล้องไม่พจน์ขอเราต้องขอกับหนูหรือขอกับตัวท่านเลย
อืม
จริงๆอะตอนฝนไปอะฝนก็ตั้งจิตระลึกถึงท่านเลยนะคะ
ใช่ ไม่พี่ก้องเวลาเราบูชาพวกเนี้ยพวกพระพิฆเนศพระแม่เอ่อสิเอ่อ
แม่แม่รัศมี
สมีอะไรเงี้ย
ลักษมี
เราต้องศรัทธา
ใช่ inner ต้องมาก่อน
คือเราต้องศรัทธาจริง ๆ เลย แล้วเราจะประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่พูดเป้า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 แต่ปากแต่ใจไม่ศรัทธาก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
ใช่
คืออยู่ที่จิตเราถ้าเกิดจิตเราตรงปุ๊บใช่ไหม
ศรัทธาอยู่ที่ศรัทธาทั้งนั้นพวกเทพอ่ะ
แล้วที่แล้วที่มันต้องไปกระซิบหูหนูอ่ะ
อันนั้นน่ะฝนว่ามันก็เป็นเหมือนการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเราด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆพระพิฆเนศอ่ะเราจะสังเกตว่าท่านอ่ะให้เกียรติแม้กระทั่งบริวารท่านเลือกหนูมุสิกะมาเป็นยานพาหนะค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าท่านจำไม่หมดเหรอเลยให้หนูช่วยจำ
อะไรนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าเหมือนแม้กระทั่งบริวารท่านยังให้ความสำคัญกับหนูอะค่ะ
แล้วเราต้องป้องนี่นะในสมมตินี่เป็นหนูใช่
ใช่
บอก อย่างนี้เลยนะ
รอ
ใช่ค่ะ จะมีหนูมุสิกะก็อยู่ตรงบริเวณด้านหน้า
อืม
แล้วเวลาเรามุดเรามุดเราเราบอกหนูไปบอกแล้วเกิดสำเร็จจะให้ของหนูต้องแยกต่างหากถอยหนูใช่ไหม
ด้วย ใช่ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบนั้นกัน
เขาจะบอกหนูผ่านพิคเนพระพิคเนตเดี๋ยวหนูก็ไปรายงาน
อืม อื
<laughs> บริวารอย่างนี้
ม
หนูก็เทียบแล้วก็เป็นเลขาไง
ประมาณนั้นค่ะใช่
อืมที่ออฟฟิศหนูก็มีองค์พิฆเนศหนูก็กระซิบหูหนูที่ออฟฟิศหนู
อืม เหรอ
อืม
ได้ไหมคะ
ได้
แต่ห้องห้องพับ
ได้
พี่ก้องก็แบบปังมากค่ะ
ได้ด้วย และบ้านที่ออฟฟิศหนูแม่พิงกี้ให้มามีองค์พ่อบารจีกับองค์พ่อ
ใครให้มานะ
สมัยก่อนแม่พิงกี้เขาไปอีกแล้วเขาเชิญมา
อ๋อ
อา
เป็นพระนารายณ์กับกับองค์ปนเยองค์ปน
ค่ะ
อืม
เย
อืม
องค์เป็นองค์องค์พระนารายณ์ที่มีเงินทองแบบรวดเร็ว
อืม
มามาตั้งเลย
อืม แล้วแล้วแม่พิงกี้มาหามังมามามา
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้มาหมายถึงว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ไม่ได้ชวนเลยนะ ว่าชวนไปอยู่ด้วยปะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน คือแต่ตอนนี้ที่ที่พี่ที่ออฟฟิศกล้องอ่ะก็ไม่กระซิบ
อุ้ยเราไม่ได้หัวเราะเยาะแม่เขานะเราแค่พูดให้ฟัง
ก็ไม่กระ กระซิบข้างๆหูได้ทุกครั้งนะไปบอกหนูพฤติกาเจ้าขาไปทูลเสด็จพ่อพี่เคเนตเลยเจ้าขาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม ได้ด้วยเหรอ
หนูก็ถวายหนมลาดู
ใช่ค่ะ เพราะขนมลาดูเป็นขนมถวายเทพ
ที่ออฟฟิศหนูอะจริงๆและลูกน้องก็จะไปเก็บเงินเนี่ยขอเก็บเงินนะคะอย่างเงี้ย
ได้ไหม
ได้
ได้
ต้องขอเก็บเงิน
ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
จริง
กลับไปกระซิบหน่อยสิว่าขอให้รายการเราสปอนเซอร์เยอะ
มาแล้วแต่บุญ
ๆบุญพี่ก้องมีคนเดียวเหรอ
ก็พี่พจน์ไง
<laughs>
อาจารย์จะผลบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อย
อ้อ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ เผื่อใครที่อาจจะไม่มีโอกาสในการไปที่อินเดียนะคะ เอ่อ ทาง HoroSociety ร่วมมือกับทางสายฝนพรหมญาณนะคะ เราก็จะมีการจัดทริปไหว้เสริมบารมีขอเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ที่วัดเทพมนเทียนค่ะ
อื
ใช่
ม
อืม
ไปเลยว่าที่มันอยู่ตรงใกล้วัดสุทัศน์
เป็นการไหว้พระแม่ลักษมี ใช่ค่ะ
รีบไปกี่โมงคะอาจารย์
เอ่อ น่าจะเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ไปดูในเพจ HoroSociety
อืม
ใช่ค่ะ
กับสายฝนพรหมญาณ
อ่าแล้วใครอยากดูเปิดไพ่กับอาจารย์ผลเอ่อก็
ใช่ค่ะ
สายฝนพรหมญาณ
ติดต่อเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่เพจสายฝนพรหมญาณได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ครับผมวันนี้รายการหมดเวลาแล้วเราสามคนลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันอีกนะครับเพราะว่ารายการเรายังอยู่
ค่ะ พรุ่งนี้ก๋วยจั๊บเจ้าอร่อยจะมา
รายการเรายังอยู่เวลาเดิมแต่
แต่วันที่สาม
วันที่สามกรกฎาคมเราจะย้ายไปเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี
เหมือนเดิม
ใช่แต่เร็วขึ้นแล้วทีนี้เราจะได้ทานข้าวพร้อมกันแล้ว
อ่า
เอาอาหารอร่อยๆมาทานข้าวพร้อมข้าวเที่ยงเลย
อ่า
เออ
ก๋วยจั๊บพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บอยากกินแล้วเกินใครขายก๋วยจั๊บอยู่สนใจติดต่อมาเลย
อยากกินนะ อยากกินก๋วยจั๊บ
เอออ่าตอนนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ